เมื่อวันที่ 10 มิถุนายน 2565 นะคะ ทางเราไร่นาไฟแอนดูได้รับการติดต่อจาก เจ้าหน้าที่สาธารณสุขแจ้งมาว่าในวันที่ 15 มิถุนายน 2565 นายแพทย์ทวีศิลป์ วิษณุโยธิน จะมาเยี่ยมโรงพยาบาลส่งเสริมตำบลบ้านกุดเชียงมูลค่ะ ซึ่งท่านก็บอกว่าอยากจะให้เราเนี่ยเข้าร่วมในเรื่องของการออกบูธเพื่อโชว์สินค้าชุมชนนะคะ ที่สำคัญเลยก็คือท่านเองก็มาเลือกสินค้าของไร่นาไฟแอนดูเนี่ยเพื่อที่จะไปเป็นของฝาก ก็รู้สึกอิ่มเอมใจอย่างมากเลยนะคะ ที่จะได้ต้อนรับนายแพทย์ทวีศิลป์ วิษณุโยธินนะคะ โฆษกสคบ ซึ่งท่านก็มาเล่าเรื่องให้พวกเราฟังในเรื่องของโควิด ซึ่งตลอดเวลาที่ดูเนี่ยก็ประทับใจท่านที่ท่านเนี่ยชอบพาเราเนี่ยคิดบวกมองบวกนะคะ แล้วก็ก้าวผ่านความอ่อนแอ ก้าวผ่านความยากลำบากในช่วงยุคโควิดที่หนักหนาสาหัสเนี่ยไปให้ได้นะคะ ก็รู้สึกศรัทธาท่านในแต่ยุคนั้นเลยนะคะ พอมาถึงวันนี้ เราจะได้ต้อนรับท่านเหรอ แล้วก็จะได้เห็นตัวท่านเป็นๆด้วยเหรอ อย่างนี้นะคะ เราก็เลยมีความรู้สึกว่าต้องเตรียมตัวให้เต็มที่เลยนะคะ ไร่นาไฟแอนดูนะคะ ซึ่งมีสินค้าชุมชนอยู่แล้ว ก็ได้ไปร่วมออกบูธในงานนี้นะคะ บรรยากาศภายในงานจะเป็นอย่างไร ไปรับชมกันได้เลยนะคะ
ท่านไปมาหาโทษต่างคนต่างอยู่คนต่างอยู่รับผิดชอบสังคมย่านโลกมาตามลมย่านโลกมาตามลมผู้ติดเชื้อมาก่อนเดี๋ยวนี้นับมือพร้อมลดลงจำนวนตามที่เห็นสมควรสบคประกาศเอายา เข้าบอกควรประมาทประกาศสูงสูงบอกว่าพอลงไป
ค่ะ ซึ่งแข็งมาก
เป็นถั่วป่ะเนี่ย
เป็นถั่วท้องถิ่นชนิดหนึ่งที่เป็นไม้ยืนต้นใหญ่เลยค่ะท่านเห็นต้นนั้นไหมคะ ต้นใหญ่อย่างนั้นเลยค่ะ ซึ่งถือว่าเป็นถั่วที่อายุยืนมากๆค่ะ และตอนนี้เราทำเป็นเจ้าแรกของประเทศไทยเลยนะคะ ที่ให้ผู้เฒ่าผู้แก่เนี่ยกระเทาะเปลือกออกมาเป็นแบบนี้ เสร็จแล้วพอเอาไปอบแล้วก็จะให้กลุ่มชาวบ้านเนี่ยค่ะ แกะออกมาให้ได้แบบนี้
อืม
เสร็จแล้วถึงจะนำมาแปรรูปเป็นแบบนี้ค่ะ
เหรอ
ค่ะ ถือเป็นเจ้าแรกของประเทศไทยเลยค่ะ ที่ปรุงรสออกมา
แล้วทำไมถึงรู้ว่าต้องทำอย่างเงี้ย
พอเราเข้าไปสู่โครงการพลังชุมชนสนับสนุนโดยบริษัท SCG ค่ะ ซึ่งท่านอาจารย์ทอลุงจะมีกิจอนันต์เนี่ยเข้ามาช่วยส่งเสริมและช่วยสอน ค่ะ
กระบอกนี่กินได้เหรอสมัยก่อนเรารู้ว่ากินได้อะ
จริงๆ ชาวบ้านน่ะก็กินด้วยพื้นฐานอยู่แล้ว เพราะว่าหน้าหนาวเนี่ยชาวบ้านชอบเอามาคั่วแล้วก็ปั้นกินกับข้าวเหนียว
ไขมันดีเหมือนมัคคาเดเมียเลยนะ
เขามีไขมันดีค่ะท่าน
ไม่เมาไม่เมา
ซึ่งทางเราก็อยากจะฝากท่านด้วยนะคะ ดีใจที่วันนี้ท่านมา
ขอบพระคุณครับ ถ่ายรูปหน่อยดิอาหารมา ด้านโน้นด้านโน้น